สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ คุณแม่ชวนน้องฮานะนะคะ มาประกวด Utsukushii Cosplay Fantasy Kingdom นะคะ หรืออาณาจักรการแต่งกายตามตัวละครตามจินตนาการนะคะ ซึ่งครั้งนี้ก็ประกวดที่ท็อปพลาซ่าจังหวัดพิจิตรนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ 21 นะคะ กันยายน 2568 นะคะ ก็เป็นการประกวดการแต่งกายคอสเพย์แบบไม่จำกัดอายุนะคะ ไม่มีแบ่งรุ่นด้วยนะคะ แต่เรามีชุดที่เราตัดไว้ใช้ที่โรงเรียน1ครั้งแล้วนะคะ จะรอช้าอยู่ใหญ่คุณแม่ชวนน้องฮานะมา ก็ไม่มีปฏิเสธเลยนะคะ ตอบตกลงมาประกวดโดยไม่ได้คิดเลยทีเดียวนะคะ อย่างที่เราบอกนะคะ เราร่วมทุกกิจกรรมนะคะ ที่เราจะพอไปได้นะคะ เพื่อที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในวัยเด็กของน้องฮานะนะคะ แล้วครั้งนี้เราก็ถือว่าเดี๋ยวเสร็จจากงานนี้นะคะ เราจะไปปั่นจักรยานกันที่บึงสีไฟกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมภาพกิจกรรมกันนะคะ วันนี้มีคนมาขอถ่ายรูปน้องฮานะเยอะเลยค่ะ ระหว่างที่รอขึ้นประกวดนะคะ บ่ายโมงตรง ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าๆ ก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องฮานะกับน้องอาชิก็พากันเข็นรถเล่นนะคะ สนุกสนานกันไปสำหรับตามประสาเด็กๆนะคะ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ จะพาไปชมการประกวดกันนะคะ ตอนนี้น้องฮานะก็กำลังเดินสำรวจนะคะ ว่าเสร็จจากการประกวดแล้วนะคะ จะไปหาซื้อของเล่นอะไรบ้างนะคะ ดูตอนนี้ยังไม่ได้เดินประกวดก็เดินธรรมดาธรรมดานะคะ แต่พอเดี๋ยวเราพาจะไปชมตอนที่ขึ้นเวทีกันนะคะ ดูซิว่าเวลาเขาเดินบนเวทีเนี่ยจะเป็นกันยังไงนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวมีคนมาขอถ่ายรูปอีกแล้วค่ะ
ค่ะขอให้คุณเฮนรี่ไอ้คานอาทิตย์กับชิตามาข้างเวทีนะตอนนี้เลยค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ได้เวลาประกวดแล้วนะคะ พิธีกรนะคะ หรือว่า MC ก็เรียกผู้เข้าแข่งขันนะคะ มาต่อแถวนะคะ เดี๋ยวก็จะรันตามลำดับหมายเลขนะคะ ที่เข้าประกวดนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจะพาไปชมภาพบรรยากาศการประกวดนะคะ ของน้องฮานะกันนะคะ ก็ถือเป็นเวทีแรกนะคะ ที่น้องฮานะได้มีโอกาสแต่งชุดนะคะ ตัวละครตามจินตนาการนะคะ ซึ่งเราก็เลือกเป็นเซเลอร์มูนนะคะ เพราะว่าเรามีชุดพอดิบพอดีเลยนะคะ แต่ละคนนะคะ พี่ๆเขาโหจัดเต็มอลังการมากนะคะ ก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ทุกๆคนนะคะ ส่งใจเชียร์น้องฮานะด้วยนะคะ จะขึ้นเวทีแล้วค่ะ
สาวน้อยน่ารัก ขอเชิญหมายเลข5น้องปุญญาดาในชุดเซเลอร์มูนจากเซเลอร์มูนค่ะ น่ารักมากสวยมากตัวเล็กกระตี้ตัวหนึ่ง เรามาทำความรู้จักน้องกันดีค่ะนะคะ ว่าน้องมาจากไหนคะแนะนำตัวเองนิดนึงนะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปุญญาดา โพธิอภิยาวิสุทธิ์ ชื่อเล่นชื่อน้องฮานะ อายุ7 ขวบ อยู่ชั้นประถมศึกษา ปีที่1โรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกค่ะ วันนี้น้องฮานะแต่งชุดคอสเพลย์เป็นเซเลอร์มูนหรือฉายาที่ทุกคนเคยได้ยินกันว่ายายหัวซาลาเปา เซเลอร์มูนวาดโดยนาโอโกะ ทาเกอุจิ มีความยาว 18 เล่มจบ เกิดขึ้นในเมืองอาซาบุจูบัง ซึคิโนะ อุซางิ นักเรียนสาวชั้นม.2 ที่แสนจะซุ่มซ่าม เรียนไม่ดี กีฬาไม่เก่ง ขี้กลัว แต่ก็มีเรื่องที่เก่งเหมือนกันนะคะ เช่น การกินของอร่อยแบบ non-stop และการนอนฝัน มาราธอนมาก เซเลอร์มูนได้พบกับลูน่า แมวดำประหลาดที่มีรูปจันทร์เสี้ยวอยู่บนหน้าผาก ลูน่าได้มอบปากกาและเข็มกลัดวิเศษให้กับอุซางิทำให้เธอสามารถแปลงร่างกลายเป็นเซเลอร์มูนเข้าต่อสู้ เพื่อนำความสงบสุขของโลกได้ ทุกคนทราบไหมคะว่าปัจจุบันเซเลอร์มูนมีอายุเท่าไหร่ จากเดิมเซเลอร์มูนมีอายุ 14 ปี ในปีค.ศ. 1992 ดังนั้นปัจจุบันเซเลอร์มูนจึงมีอายุ 47 ปีแล้วนะคะ ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทัณฑ์แกเอง ขอบพระคุณค่ะ
น้องเก่งมากค่ะ สันยังจำไม่ได้เลยว่าเซเลอร์มูนมีปีไหนนะคะ ขอคอมเมนต์จากกรรมการให้สาวน้อยน่ารักคนนี้ทีค่ะ
ใจมากนึกถึงเราสมัยเด็กต้องบอกว่าตอนนั้นยังนั่งตีไพ่ยูกิอยู่เลย ผมดีใจมากนะครับ ที่น้องมาประกวดในรอบนี้ สุดยอดมากนะครับผมโอเค อันนี้ก็เดี๋ยวก็ต้องคอมเมนต์ไปตามในฝั่งเนื้อผ้านะครับผมจริงๆต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วตอนเราเริ่มประกวดคอสเพลย์เนี่ยต้องบอกว่าเราอะต้องเป็นตัวละครนั้นพอในแล้วการที่บางทีเนี่ยเราใส่ความเป็นไทยลงไป ในระหว่างการแสดงแล้วกัน มันอาจจะเกิดทำให้เราอะค่อนข้างว่าหลุดไปจากตัวกรอบของตัวละครนั้นอ่ะเช่นแล้วกัน ตอนนี้จะเป็นคือเป็น ตัวเซเลอร์มูนถูกไหมครับทีนี้เขาบอกว่าในสมมติแบบในระหว่างการแสดงเนี่ยเซเลอร์มูนนะแล้วอยู่ดีเรายกมือไหว้ครับถูกต้องครับจริงๆเป็นเรื่องของมารยาทประเทศไทย แต่ว่าด้วยความว่าตอนนี้เราเป็นตัวละครเซเลอร์มูนเซเลอร์มูนไม่ได้ยกมือไหว้ถูกไหมฮะอ่ะอาจจะแบบว่าอาจจะโชว์หรือแบบว่าโบกมือสวัสดีค่ะอะไรอย่างนี้อ่ะก็ จะดูเป็นตัวละครนั้นมากกว่านะครับผมก็ถือว่าเป็นคำแนะนำแล้วกันในสำหรับว่าการเป็นตัวละครใด ๆ ก็ตามนะครับผมพยายามใส่ inner ของเราไปเยอะเราเป็นตัวละครนั้นเราไม่ใช่เด็กหญิงอะไรแบบเราไม่ใช่เด็กหญิงตามชื่อในบัตรประชาชนของเรานะฮะตามนั้นครับผม
สวัสดีค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ วันนี้มากับใครคะ
คุณแม่กับคุณพ่อค่ะ
ไหนคุณแม่กับคุณพ่ออยู่ตรงไหนคะ ไหนคุณแม่คุณพ่อชูมือหน่อยได้ไหมคะ อ๋อ ก็ ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่วันนี้พาคุณน้องมาประกวดนะคะ อย่างแรกเลยพี่ชื่นชมมาก น่ารักมากๆเลยนะคะ คือที่พี่ฟัง speech ของหนูเมื่อกี้ แล้วก็การโพสท่าอะไรเนี่ย พี่ว่าหนูน่าจะเคยผ่านการประกวดเวทีนางงามมาใช่ไหมลูกเคยประกวดใช่ไหม
เคยค่ะ
ใช่พี่ดูออกเลยตั้งแต่ speech นะคะ แล้วก็การโพสท่าอะไรคือเป๊ะมากๆเลยนะคะ ชื่นชมค่ะน่ารักมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ โดยรวม สำหรับพี่ให้โดยรวมคือโอเคนะ แล้วก็ทีเนี้ย มันก็อย่างว่ามันเป็นงานคอสเพลย์เราต้องอินกับตัวละครนะครับ โดยรวมคือพี่ให้โอเคอ่ะเออ ทัดใจทัดใจจัง ครับน่ารักมากครับผมครับ
ขอบคุณกรรมการแล้วก็น้องเซเลอร์มูนด้วยนะคะ สามารถเชิญพักได้เลยค่ะ มีการโชว์อยู่นิดนึงนะคะ ต่อไปหมายเลข6คุณอ้ำอ้ำ
ก็พอน้องฮานะเดินเสร็จเรียบร้อยนะคะ กรรมการก็จะคอมเมนต์กันเลยตรงนั้นนะคะ เป็นรายบุคคลเลยนะคะ ก็ด้วยความที่น้องฮานะขึ้นเวทีประกวดบ่อยนะคะ แล้วก็สัญชาตญาณเนี่ยมันบอกว่าพอยืนอยู่ตรงหน้าเวทีกรรมการแล้วนะคะ ก็คือจะต้องยกมือไหว้นะคะ ก็เป็นมารยาทซึ่งคุณแม่ก็ไม่ทราบมาก่อนว่า ถ้าเป็นการประกวดแบบนี้นะคะ เราจะต้องแสดงเป็นตัวละครให้เต็มที่คุณแม่ก็เลยไม่ได้บอกน้องฮานะไปนะคะ ก็เลยอย่างที่เห็นนะคะ กรรมการก็ติชมนะคะ ก็ถือเป็นประสบการณ์นะคะ เอาไว้ใช้ในเวทีต่อๆไปนะคะสำหรับการประกวดคอสเพลย์แบบนี้นะคะ ก็ให้ทุกๆคนแสดงเป็นตัวละครที่แต่งชุดมาเต็มที่เลยนะคะ ตอนนี้เขาให้ เด็กๆทุกคนที่แต่งคอสเพลย์มานะคะ เดินพาเหรดกันทั่วห้างนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศในห้างกันนะคะ เดินไปรอบห้างนะคะ ก็แวะมาเจอน้องฮาชินะคะ เล่นสไลเดอร์อยู่แถวนี้นี่เองนะคะ สักพักหนึ่งคุณแม่กำลังถ่ายวิดีโอน้องฮานะอยู่นะคะ กรรมการท่านหนึ่งในการประกวดนะคะ เขาก็เดินมาจับมือคุณแม่นะคะ แล้วเขาก็พูดแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนลองไปฟังกันนะคะ
มากๆเลยถ้าสมมติคุณแม่เอาน้องไปประกวดร่วมประถมเดี๋ยวมันจะมีรุ่นประถมด้วยจะมีส่วนใหญ่พิษณุโลกนครสวรรค์เนี่ยค่ะถ้ามีการประกวดมันจะมีแบบว่า
อ๋อ คือคุณแม่ไม่ค่อยรู้นอกจากบางที
รุ่นประถมด้วย อืม
คุณไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลหรอกแต่ว่าเริ่มไปเจอแล้วแบบอ้าว
น้องมีความสามารถมากๆเลยถ้าสมมติน้องประกวดรุ่นเดียวคือแบบกินขาดแน่นอน
คือคุณแม่ก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อเขาประกวดคอสเพลย์คือเขาต้องแสดงแบบอย่างนี้
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่รู้ค่ะ
มันจะมีรุ่นแบบ แต่ละงานนะคะบางครั้งก็มีไม่มีบ้างแต่นครสวรรค์จะมีส่วนใหญ่ที่ประกวดรุ่นเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเงินรางวัลก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันบางทีก็10,000
อ๋อ
5,000อะไรอย่างเงี้ยใช่ถ้าคุณแม่มีโอกาสได้ไปนครสวรรค์ก็อยากให้เราอยากเห็นน้องที่งานนครสวรรค์ไหมคะ
คุณแม่ คือน้องเขาชอบประกวดค่ะคือประกวดอะไรก็ได้ที่ประกวดอะอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืมแสดงว่าน้องเคยประกวดนางงามครับ
ชอบประกวดค่ะจริงๆน้องชอบเดินแบบอืมใช่ครับแม่คุยธุระอยู่ครับขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์มาบอกก็คือติดตามในเพจเหรอคะ
<laughs> อ๋อเราเดินแบบ ขอบคุณค่ะ ได้เลย เออเดี๋ยวมีทั้งเพจทั้ง ต้องตามห้างสรรพสินค้าค่ะใช่เขาจะมีลงตัวอย่างเช่นมีงานวันนี้ทางท็อปพลาซ่าเขาก็ประกาศลงเพจอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงว่าที่จะประกวดที่นครสวรรค์อะ
อ๋อที่ใช่ก็อย่างเช่นเซ็นทรัล
เขาลงเพจไหน
ใช่เขาจะลงเพจเซ็นทรัลนครสวรรค์แล้วก็บิ๊กซีนครสวรรค์วีสแควร์
อ๋อ
ใช่จะสองเพจนี้เลย
ได้
ได้เลยถ้าสมมุติคุณแม่มีโอกาสเออยังไม่แน่ใจแต่ยังไงมีแน่นอนค่ะ
อีกนานไหมคะ อ๋อคุณแม่จะได้ไปกดติดตามไว้ไม่งั้นไม่เห็นก็เสียดาย
ใช่ ได้เลย <laughs> น้องมีความสามารถมากถ้าประกวดรุ่นเดียวยังไงแบบกินขาดถ้าคุณแม่มีโอกาสไปนครสวรรค์อยากเห็นน้องที่หน้างานนครสวรรค์เหมือนกัน
อ๋อแล้วไปทุกที่เหรอคะ
เอออะไรคะ
หมายถึงว่าไปตัดสินทุกที่ได้ไหมคะหรือว่า
อย่างคะ
หมายถึงว่ากรรมการเนี่ยไปตัดสินทุกที่ไหมคะ
เออไม่ค่ะแล้วแต่เขาจ้างค่ะ
อ๋
<laughs> ใช่ถ้ามีโอกาสก็อยากแนะนำน้องเนาะเผื่อได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์
อ อ๋อ คุณแม่ก็เพิ่ง get วันนี้แหละว่าอ๋อถ้าเกิดมาประกวดอย่างเงี้ยคือน้องต้องคือให้เขาดูบ้างอะค่ะแต่คือให้เพิ่งดูเพราะว่าเขาก็ไม่เคยรู้จักเซเลอร์มูนหรอก
อ๋อ อืม
เลยแบบอ๋อมีท่าทางบ้างแต่คือ่ไม่รู้ว่าจะต้องแบบ
ใช
โหแสดงกันจริงจังขนาดนี้แล้วเมื่อกี้แล้วพอสามีไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าเฮ้ยเราประกวดไม่จำกัดอายุอะแล้วลูกนี่ก็บอกไม่เป็นไรคือเราแค่เปิดประสบการณ์ให้ลูกเฉยๆ
<laughs> ใช่ ได้เอาจะมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะได้อยู่แล้วใช่
ใช่เพราะน้องก็เพิ่ง7 ขวบเองใช่
อืมใช่
ขอบคุณที่แนะนำมากค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ เงินรางวัลที่นครสวรรค์เยอะมากค่ะส่วนเคยมีประกวดแบบ10,000 5,000ที่หนึ่ง 5,000อย่างนี้ถ้าคุณแม่มีโอกาสได้ไปนะคะ
หรอ ก็ไม่ได้หวังแต่ถ้าได้ก็ดี ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มันจะมีประเภทประกวดด้วยนะครับ
อ๋อได้ค่ะ
ใช่ประเภทอา
ได้เดี๋ยว
ได้ค่ะแนะนำเลยครับคุณแม่
ขอบคุณค่ะ
เมื่อประกวดเสร็จแล้วนะคะ ก็รีบถอดร่างกายถอดหัวถอดอะไรอ้าวสุดท้าย ลืมเอาชุดมาเปลี่ยนที่เราจะไปปั่นจักรยานกันที่บึงสีไฟนะคะ ก็เลยต้องมาเลือกซื้อเสื้อผ้าใหม่กันที่ร้านในท็อปพลาซ่านั่นเองนะคะ ก็เลยจัดไป 1 ชุดใหม่นะคะ ซึ่งไม่ใช่ชุดนี้นะคะ พอดีว่ามันใส่ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันสั้นก็เลยเอาเป็นชุดอื่นไปแทนนะคะ แล้วก็เดินมาตามหาของเล่นนะคะ ในห้างนั่นเอง เพราะว่าเห็นน้องอาทิได้ซื้อของเล่นไปแล้วน้องฮานะยอมได้ที่ไหนนะคะ ก็เลยได้อีกหนึ่งของเล่นกลับบ้านไปค่ะ ออกจากห้างท็อปพลาซ่ามานะคะ อีกไม่นานก็ถึงแล้วนะคะ บึงสีไฟจังหวัดพิจิตรนะคะ ก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ของกินเพียบเลยนะคะ แล้วก็มีจักรยานให้เช่าเยอะแยะมากมายนะคะ หลายร้านเลย ตอนนี้เดี๋ยวเราให้น้องฮานะช่วยขนอุปกรณ์นะคะ เอาเสื่อไปปูกันนะคะ ดูสิคะ โอ้โห ร่มรื่นกันมากเลยนะคะ แต่ก็รอลุ้นกันนะคะ ว่าวันนี้ฝนจะตกไหมนะคะ เดี๋ยวเราขอไปปูที่นั่งกันก่อนนะคะ
จับเลย
ฮานะต้องใกล้ๆตรงนี้หน่อยลูก
ได้สิ ไอ้ที่ของป้า ไอ้ไม่ของแม่ไอ้ไม่ของพี่แล้วพี่ของอะไร ไปเอาอีก ไม่เป็นไรแค่นี้ก็ได้ อันนี้ชีจับอาชีจับ จับค่ะ เอาจับ เอาวันหนึ่งถ้าวันหนึ่งเราอยากกลับบ้านแล้วทำไงอ่ะ
ก็กลับบ้าน
ถ้าวันหนึ่ง ถ้าวันหนึ่ง ถ้าวันหนึ่งมันมืดแล้วล่ะ นะคะถ้าวันหนึ่งมันไม่อุ้ยกระต่ายมาลงมา ตูด กระต่าย แม่ตูดกระต่าย นี่นะกระโดดหนึ่งลำ
คุณปานิงก็ไปหาซื้ออาหารมาให้กินจนอิ่มแล้วนะคะ สองพี่น้องก็เลยบอกว่าอยากจะปั่นจักรยานเล่นนะคะ แต่ว่าดูท่าแล้วฝนจะตกนะคะ คุณแม่ก็เลยเช่าแค่1ชั่วโมงนะคะ 30 บาทนะคะ คันละ 30 บาทนะคะ เดี๋ยวพาไปชมการปั่นจักรยานของเรากันนะคะ กับบรรยากาศในวันนี้ค่ะ
ตูดนะมันสูงสูง เลือกตูดสูง ไปสิ
ไปที่มอกล้อง
เฮ้ยอยากจะเล่นด้วย
พังหรอกปืนจะพังไหนลองยิงใหม่สิยังไงนะ
ไฟแล้วลูกไฟ
จิ้ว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 
ไฟ
น้าปืนใหญ่มากทำไงอะ
ไฟ ต้องใช้อะไร
มีปืนเยอะ ทั้งประเทศเลยทำไงอะ
โอ้แล้วก็ตายกันหมดเลยสิ
ถ้าเราหนีทันถ้าคนบอกว่า
ไม่ใช่อันเนี้ยไฟไฟ ใช้อะไรสะกด
อย่า ขยับถ้าเหยียบเปียกใช่ไหม
เออแล้วมันเขียนอะไรแล้วลูก
อะไรนะครับ
เราต้องหลบใต้ต้นไม้ไว้
อ๋อเราต้องหลบใต้ต้นไม้ไม่งั้นจะไหม
เดี๋ยวตรงไหนเนี่ย
ถ้าเราออกมาเราก็จะโดนเราฝนตายถ้ามีรถคันนึงมาจะมาเดินเพื่อนชนเราตายเลย
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าฝนตกหนักขนาดนี้เราต้องทำอะไรลูก
ต้องไม่หาต้นไม้ บังฝนได้
อ๋อ
นะแม่ป้าจะไปไหนอะ
จะได้ไม่ป่วยใช่ไหมจะได้ไม่ป่วย
ป้าจะไปไหน
กลับบ้าน
ทำไมทางนี้อะ
ใต้ฝ้า
ปลามาทางลัด
ใต้ฝ่าใต้ฝ่า
อุ้ยน่ากลัว อุ้ย อุ้ยไอ้ชีหมาปากดำๆอ่ะ
ใต้ฝาลูกใต้ฝา ใต้ฝาใช่ไหม
ฮะ
ใต้ฝาลูก
ฮะ
เดี๋ยวลุกขึ้นมาแล้วอ่ะ อุ้ย
ใต้ใต้ลูก
อุ้ยมันจะลุกขึ้นมามันลุกขึ้นมาเลยอ่ะ
ใต้
หรอทำไงดีอะ
อุ้ยมันจะกินตัวใหญ่ด้วยอ่ะแม่มันอ่ะ
ใต้
พ่อมันก็ตัวใหญ่
ด้วย ใต้
อุ้ย
ใต้
อุ้ย
ใต้
อุ้ยเมื่อกี้เห็นคน
ไหนดูดิ ฝาฝาฝา
โดนหมาป่ากิน ข้าวแมวอ่ะ เร็วเอ้ย
ใต้ผา
แมวมันจะโดนแมวเราจะโดนกัดอ่ะ
ผาลูกใต้ผา ใต้ผาเอาใหม่ใต้ผา
มันกำลังโดนกัดอยู่ยิงเลยจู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 
ไต่เออไต่ผาใช่ไหม
ถ้าโดนยิงไปยิงหมาป่าล่ะ
เห็นไหมไต่
หมาป่าก็ตาย
ผอผอผอนั้นมัน
ถ้ามันไม่ตายอ่ะ
เฮ้ยตายสิปืนมันทำให้ป่าตายได้นะ
พอ
ถ้ามันยิงเข้าไปปากอ่ะ
หมอว่าเลือดจะออกทะลุเลย
หาไข่
ระเบิดเลยเหรอ ถ้าระเบิดมาวางไว้ที่หมาป่าถังเยอะทำไงอะ ระเบิดเลยเหรอ มันเข้ามาแล้วมันจะระเบิดหมาป่าจมน้ำตายเลยโยนจระเข้กัดเลยเหรอ
ใส่ไม้ ใส่ไม้
เลือดเลยเหรอ
ก็สรุปแล้วฝนก็ตกจริงนะคะ เราก็เลยรีบขับรถกลับบ้านนะคะ มาถึงบ้านปุ๊บน้องฮานะก็แกะของเล่นที่ซื้อมาในราคา 39 บาทนะคะ มานั่งต่อลูกปัดกันต่อนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ